ลไม้ถูกถูก เออ รอบนี้ถูกมากเลยยิ่ง ยิ่งไอ้นี่นะ ทับทิมน่ะ ถูกช่วงนี้ทับทิมถูกพี่น้องลูกงามเลยนี่เห็นไหมนี่ นี่งามนะสดนะนี่เห็นบ่แต่มันเป็นอย่างนี้เฉยๆแต่ว่ามันสดเด้อพี่น้องพุ่นน่ะเห็นบ่ หัวมันยังไม่หลุดดีเท่าไหร่เลยนี่ สดงาม แต่ว่าบักไอ บักไออีหยังเนี่ย บักมังกรแก้วมังกร กะงามอยู่บ่งามมันได้ก็ถือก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 นี่เห็นบ่นี่ลูกนี่ก็ยังงามเห็นบ่พุ่นน่ะมันมันมันสีสดสดดีลูกใหญ่ด้วย วันนี้ลูกนึงให้แม่เบิ่งดูนี่ลูกนึงเห็นบ่ น่ะเห็นบ่ดูก้นเขาน่ะ เออมันน่ะมันถูกว่ะ ถูกดี อืม ผลไม้ถูกเด้ อืม ข้อยก็ว่ามันก็ถูกแท้ดีดีแล้วบ่แม่นหยังดอกเอาส้มแฮ่งถูก นะนี่ข้อยข้อยค้นหามาโดนแล้วข้อยข้อยบ่ได้พ้อพักหนึ่งแล้วปกติสิกินไอ้ ไอ้บักบักส้มที่เป็นลูกเล็กที่หวานหวานเปรี้ยวๆบัดนี้ ข้อยข้อยแบบว่าข้อยอยากกินแบบเม็ดสีชมพูนะบ่พ้อเม็ดสีชมพูปกติจะเป็นไอ้พวกสีชมพูมันมันไม่ใช่ส้มโอนะพี่น้อง มันเป็นบักส้มนี่แหละแต่ว่ามันมีหลายสายพันธุ์เนาะข้อยพ้อทั้งเหลืองทั้งขาวทั้ง ไอ้สีไอ้สีส้มนั่นแหมข้อยมักมักหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ อืมช่วงที่มันมีน่ะอร่อยมากเลยแฟนว่าเธอก็จำไว้สิว่าฉันซื้ออะไรมาให้ โอ๊ยฉันก็จำบ่ได้เนาะฉันก็เอาใบมันถิ่มไปแล้วอืม เอาอ่าลืมลืมลืมพูดถึงดูสิหนูน้อยหนูน้อยอ่าเหยียบได้ไม่เป็นไรแม่ไม่ว่าเดี๋ยวแม่ก็เอาไปล้างไอ้อันนี้แมวแคะเนาะพี่น้องเนาะแมวน้อยแคะ ไอ้นี่ใจท่านผู้ชมใจเอาบังบังมามามีถ่ายถ่ายน้องก่อนลูกน้องอยากเข้ากล้องเหมือนกันบัง ใจน้องอ่ะอ่ะไม่ต้องหอมน้องมากเกินไปจุบน้องมากดูสิน้องอ่ะ น้อง ออกไป น้องรีวิวผลไม้ให้มามีก่อน น้องน้องมารีวิวมาไหมเอาผลไม้มามีก่อนอ่ะอ่ะน้องนี่เร็วอ่ะน้องขึ้นได้ไม่เป็นไรแม่ไม่ถือสาเดี๋ยวแม่ก็ไปล้างอ่ะ น้องน้องขา อ้าวน้องไม่สนใจแม่เลย